ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.นี่แหละค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานีโดยรับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำและสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ค่ะ ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าเป็นหน่วยงานหลักในการประสานแผนการบริหารจัดการน้ำของกรรมการลุ่มน้ำ แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัด การประกาศพื้นที่ประสบภัยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารจัดการน้ำซึ่งในสภาวะเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยนี้และก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุดค่ะ
ทางด้านกรมชลประทานค่ะก็ได้ดำเนินการตามแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำท่วมปี 2565 ตามที่กอนช.ได้ให้ความคิดเห็นไว้ค่ะตามมติของคณะทำงานศูนย์ส่วนหน้าพร้อมนะคะที่มีความเห็นร่วมกัน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยอย่างทันท่วงทีนะคะแล้วก็ขอให้ทางจังหวัดร่วมกับหน่วยงานทหารในพื้นที่สนับสนุนเครื่องมือยานพาหนะกำลังพลค่ะเสริมการช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ค่ะยังให้กรมโยธาธิการและผังเมืองได้เฮ็ดแผนในการสร้างผนังกั้นน้ำนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุทกภัยซ้ำอีกเนาะค่ะ